นางเอกดังโพสต์ฟาดแซนเพื่อนแตงโม ปมบอดี้สูทปัสสาวะยังไง วันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ ทางด้านแซน วิสาพัฒน์เพื่อนที่อยู่บนเรือลำเกิดเหตุแตงโมนิดาตกกลางเจ้าพระยาเสียชีวิต ได้เดินทางมาสอบปากคำและแถลงเรื่องที่เกิดขึ้น และกระติกผู้จัดการของแตงโม โดยมีบางช่วงบางตอนที่แซนได้ตอบเรื่องแตงโมใส่ชุดบอดี้สูทสามารถปัสสาวะได้ยังไง แซนกล่าวว่าพี่ไม่เคยหรือไม่เคยปัสสาวะแบบเร่งรีบในชุดบอดี้สูทหรือถ้าเกิดเคยพี่คงจะทราบว่าทำยังไง ไม่ค่อยอยากอธิบายตรงนี้ มันไม่ค่อยสุภาพเท่าไหร่ ซึ่งไม่เห็นว่าแตงโมใส่ชุดบอดี้สูทแบบไหน ล่าสุด ขวัญอุสามณี นักแสดงสาวเบอร์ต้นๆของเมืองไทย ได้ออกมาโพสต์อินสตาแกรมโต้กลับแซนถึงประเด็นข้างต้นว่า ไม่เคยค่ะ ทำไม่ได้ด้วย ถ้าใครทำได้ช่วยสอนทีนะคะว่าทำยังไง ใส่บอดี้สูทเข้าห้องน้ำนี่ ขวัญคือต้องถอดเริ่มนับหนึ่งใหม่ ใครทำได้ช่วยสอนทีนะคะ มีใครใส่ปัสสาวะได้เลยไหมคะ งานนี้ก็ทำให้สาวเธอรวรีถึงกับคอมเมนต์บอกว่า งงมาก ในขณะที่ชาวเน็ตอีกจำนวนมากเข้ามาคอมเมนต์ถล่มทลาย ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม